กอดเจ้าครั้งสุดท้ายก่อนเอาไว้
สุดท้ายกอดเอาไว้
ก่อนใครสิพาเจ้าสา
ตอนใจจะลืมน้องสา
เนี่ยคุณต้องเพี้ยนตามด้วยคิดดูดิมีคนเคยคิดและบอกไหมว่าถ้าโตขึ้นไปอย่าร้องเพลงนะ
<laughs>
งั้นเท่ากับว่าณตอนนี้คอนเสิร์ตใหญ่เนี่ยมันไม่ไกลเกินเอื้อม
โอ้
คิดไหมว่าถ้ามีคอนเสิร์ตใหญ่จะตั้งชื่อว่าอะไร
พี่สยามาแล้วจ้า
คนหนึ่งอะไม่มา เพลงคุณผมรู้นะถ้าผมเปิดสูนามีตาที่แกเป็นอัมพาตนอนที่ ลุกมาเดินได้เลยแบบปิดให้กูเลย
เนี่ยเห็นปะ
ปิด ปิดเพลงให้กูหน่อย
มันเป็นแบบแรงขับเคลื่อนอะ
คุณมีความฝันในการร้องเพลงก็จริงแต่ป๊าป๊าคุณไม่ชอบให้คุณร้องเพลงเลย
เคยแบบว่าไปงานวันเกิดเพื่อนป๊าป๊าอะไรเงี้ยค่ะแล้วป๊าป๊าเขาก็คงไม่เคยได้ยินพีคแบบร้องเพลงในที่สาธารณะเท่าไหร่พอร้องเสร็จปุ๊บ
นิยามความรักของพี่พีคเป็นยังไงในวงการบันเทิง
ความรักของพีคคือพีครักพีคก็อยากจะดูแลคนที่พีครักให้ดีที่สุดให้เขามีความสุขที่สุดอยากจะดูแลเขาให้เขาอยู่กับเราไปนานๆให้เขามีสุขภาพร่างกายแข็งแรงพี่คิดว่าเวลาคนเราเลิกกันคงไม่มีใครอยากจะแบบให้ความสัมพันธ์มันจบหรอกแต่เขาก็คงมีเหตุผลของเขาซึ่งเราไม่รู้ไง
อืม วันนี้นะครับผมได้ศิลปินที่สร้างเสียงหัวเราะผมเคยมีอัลบั้มเพลงนี้ครับกอดครั้งสุดท้าย เคยร้องไว้ดีมากใน หกเจ็ด ปีทุกคนลองไปดูย้อนหลังตอนที่ผมร้องกับเขาครับหลังจากนั้นมาไม่มีใครขอเพลงนี้หน้าเวทีเลย ยินดีต้อนรับพี่ๆครับ
สวัสดีค่ะพี่เบิ้ล
อ๋อได้ยินข่าวว่านี่คุณเพิ่งไปงานอีกรายการหนึ่งแล้วมารายการที่นี่
ใช่ใช่ค่ะ
ที่จริงคือคิวไม่มีคิวไม่ได้แต่อยากมาเพื่อโปรโมทเพลงใหม่ที่กำลังจะปล่อยซิงเกิลใหม่และจะมีคอนเสิร์ตใหญ่ในปลายปีหกเก้า
<laughs>
คอนเสิร์ตชื่อว่า มรสุมโชว์และเป็นอะไรที่ทุกคนครับเตรียมใจไปไม่ได้ครับทุกคนต้องเตรียมที่อุดหูของสนามบินไปด้วยสักประมาณ เจ็ดแปด อัน
ได้ข่าวว่าคุณเบิ้ลนี่ก็คือหนึ่งในนักแต่งเพลงในอัลบั้มของพีคนี่คะ
ผมไม่เคยพูดผมผมไม่เคยพูดผมไม่เคยพูด
<laughs> เฮ้ยอ๋อยังยังไม่ใช่ยังไม่ถึงใช่ไหมคะ
เคยเคย ยินดีครับถ้ามีคอนเสิร์ตใหญ่แล้วก็มีอัลบั้มยินดีครับมีมีบริการห้องอัดให้ด้วยชื่อว่าว้าเวเรดิโอ
อืม อืม
ยินดีต้อนรับคุณทุกอัลบั้มนะครับผม
ก็ดีเหมือนกันนะเป็นภาคต่อจากกอดครั้งสุดท้ายดีไหมเพราะว่าพอพีคร้องปุ๊บเนี่ยมันได้อารมณ์ความเศร้ามากขึ้น
ขออีกสักรอบได้ไหมแบบประสานกันสักรอบไหมกอดเจ้าครั้งสุดท้ายก่อนเอาไว้
feel แบบ สุดท้ายกอดเอาไว้
ก่อนใครสิพาเจ้าสา
ต่อใจจะลืมน้องสา
เนี่ยคุณต้องเพี้ยนตามด้วยคิดดูดิ
ยืนผ้าเช็ดหน้าให้อายพื้นหนึ่ง
อยากขอบคุณที่อายกอดกันน้องยอมรับว่ามันสดซึ้ง
กอดกัน มันสุดซึ้ง
แม้ยังคิดถึงแต่หากบ่ได้
บ่ได้แล้
แล้ว
ว
เคยมีคนห้ามไหม <laughs>
ไม่มียังไม่
เอาสาระสาระ
เออที่มาถึงทุกวันนี้ได้เพราะไม่มีคนห้ามแน่เลย
เพลง โอ้ย เพลงใหม่ชื่อเพลงอะไร
อวยพรค่ะ
โอ้ยอวยพรมันมีหลายแบบนะ
เออแบบไหนบ้าง
ถ้าเป็นอวยพรแบบอีสานผมจะชอบเพลงหนึ่งอวยพรน้องเพนของครูสลาร้องไว้เวอร์ชันนั้นก็ดีเอกพลก็ดี
เหรอ ยังไงบ้างคะ
ฝากคำรำพันฝากแสงจันทร์ไปบ้านน้องเพนคืนนี้พระจันทร์สวยเด่นโอ้น้องเพนเจ้ามองหรือเปล่า
อื
ของคุณอวยพรแบบไหน
ม อันนี้ให้น้องเพนใช่ไหมคะอันนี้อวยพรให้ให้พรค่ะคืออวยพรให้คนชื่อพร
อ่ะ อันนี้เรื่องจริง อันนี้เรื่องจริงไหมเนี่ย
ผสมผสม <laughs> มีจริงบ้างไม่จริงบ้าง
อันไหนจริง อวยพรเป็นแนวไหน
เป็นแนวบรรยากาศดีๆสนุกสนาน เอาอย่างนี้
ดนตรีเป็น อาร์ แอนด์ บี หรือเป็นสตริงหรือเป็น
ป๊อปเอางี้อันเนี้ยคือเราอัดกันวันเนี้ยเพลงอวยพรยังไม่ปล่อย แต่ว่าอันเนี้ย วันที่ออนเนี่ยอวยพรปล่อยแล้วใช่ไหม
อืม
งั้นเอางี้
เขารู้อยู่คนที่ตัดเขารู้
เอาอย่างงี้
<laughs> ไม่ต้อง
พี่ให้พี่เบิ้ลทายดีกว่าว่าเพลงเนี้ยพี่ร้องว่าอะไรได้ไหมคะอ่ะพี่เบิ้ลพร้อมนะ
มันจะทายยังไงมาเพลงนี้ร้องว่าอะไรจะบ้าหรือเปล่าไม่เคยได้ยิน
ไม่ เดี๋ยวพี่จะทำให้ฟังก่อนเพราะยังไม่มีใครเคยได้ยินเลย
อ่าโอเคครับ
พี่พี่ทำให้ฟังก่อนแล้ว
เอาเมโลดี้มาก่อนสมมติอ่ะเอามา
โอเค
มึงมานี่ดิมึงมานั่งดิ คนบ้าอะไรฟังเมโลดี้แล้วจะรู้ว่าคำนี้ร้องว่าอะไร
ก็พี่คิดว่าพี่เบิ้ลน่ะน่าจะเดาได้
เขาเขามีแต่ความหมายแบบว่าฉันร้องเพลงนี้เสร็จคุณมาเดาว่าเนื้อหาเกี่ยวกับอะไรอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อเพราะว่าเพลงยังไม่ปล่อยไง
ฉันฉันมาส่งเธอฉันมาฉันฉัน
มีคำเดียวในในนี้แค่คำคำเดียวเท่านั้น
ฉัน
ไม่ใช่
ส่ง ดื้อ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 
ใช่ห้ามถูกเมโลดี้นี้
อันนี้ คือ
แต่คำคำนี้มีคำว่าอะไร
อ่าถ้าเป็นอวยพรมันก็ต้องเป็นการแบบว่าอวยพรให้เธอโชคดีใช่ไหมล่ะ
อ่ะพี่มีท่อนฮุกขอให้เธอมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง be healthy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  be happy go lucky
อันนี้คือ
มีอันนี้พูดพูด
ทางรัฐบาลจ้างให้ทำมันเด็กเปล่าเพลงมันเด็กเปล่าหรือไง
คือพี่ชอบมากคือพี่อยากให้มีคำว่าขอให้สุขภาพแข็งแรงอยู่ในนี้ขอให้ร่ำรวยมีเงินกินเงินใช้ทั้งปีในนี้
อ๋อ งั้นแสดงว่าที่ทำเมื่อกี้คือท่อนขึ้น
ที่ทำเมื่อกี้ท่อนฮุกมีคำเดียวไม่ใช่ท่อนขึ้น
อีหนักกว่าเจมิ่งอีก กูไม่เจมิ่งกลายเป็นคนธรรมดาไปเลยอะเปิดฟังได้ไหมเปิดฟังเลย
เปิดได้เปิดให้ฟังได้ปะ
เปิดได้เปิดเพราะว่ามันปล่อยแล้วใช่ไหมล่ะมันปล่อยแล้วเปิดได้เปิดได้ไม่ติด
อ่าพี่ดีใจนะที่พี่เบิ้ลมีความอยากฟัง
กลายเป็นกูอยากฟังเหรอ โอเคโอเคโอเค เออ
เอาเอาแค่ท่อนเอาพี่จะเปิดให้ฟัง
เปิดทั้งเพลงเลยมันปล่อยแล้ว มันปล่อยแล้วพี่คือตอนนี้มันเต็ม YouTube แล้วคนดูเยอะจะร้อยล้านแล้ว
อันนี้ยังไม่ใช่ Final Mix นะ
อ่าโอเคโอเค
โอเคปะ ทั้งเพลงเลยเหรอ
ก็คือเอาเอาตอนนู้นตอนนู้นเพราะว่าเดี๋ยวมันจะกลายเป็นว่าพอคนฟังดีๆแล้วมาฟังแบบเนี้ยจะรู้สึกว่าปรับเปลี่ยนเยอะเกินไปหรือเปล่า
เออแต่ทั้งเพลงก็ดีเหมือนกันเพราะว่าพี่เบิ้ลจะได้ช่วยพี่โป้ง
งั้นเอา
<laughs> โอเคงั้นทั้งเพลงนะ
เฮียมึงเรียกเจมิ่งกลับมาไปเอาเจมิ่งสองเทปดีกว่า
โอเค เปิดแล้วนะคะโอเค ไม่เคยเปิดให้ใครฟังเลยนะ โอเคเอานะ ต้องเปิดเข้าไมค์ปะ
วู้ด้วย มีวู้ตัวเองด้วย
Be happy, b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 e happy, go lucky. ดีแดงดัง ดีแดงดัง สวยไม่มีใครแซงมีเงินแต่ทุกวันตลอดปี ดีแดงดัง ดีแดงดัง Cheers กันวันนี้ไม่ lonely be happy
ตบมือให้หน่อยทุกคน
เย
อารมณ์ feel มันกลับย้อนไปถึงแบบเฮ้ยถ้าทำท่าเต้นดีๆอ่ะ
้ ค่ะมีท่าด้วย
คือตอนแรกตกใจว่าอวยพรเหมือนแบบเฮ้ยเธอมีคนใหม่หรือเปล่าเธอแบบฉันขออวยพรให้เธอโชคดีนะแต่มันเฮ้ยคุณ ให้แข็งแรงนะสุขภาพดีอะไรเอ้ยมันน่ารักอะคิดได้ไงอะ
อืม
เราเป็นคนคิดโจทย์เองป่ะ
คือ ใช่ค่ะคือ อยากทำเพลงอวยพรอยากจะ อวยพรให้คนฟังอ่ะอยากจะอวยพรจริงๆอยากให้เขามีสุขภาพร่างกายแข็งแรงอยากให้เขามีแบบร่ำรวยเงินทองมีเงินกินเงินใช้ทั้งปีอะไรแบบเนี้ย
เหมือน Happy Birthday เลยเนาะ
โอ้อยากได้จริงๆอยากได้ Happy Birthday นะแต่ว่ามันทำไม่ได้ไงเพราะมันมี Happy Birthday แล้ว แต่จริงๆแล้วเราอยากทำเพลงอวยพรก็คือเป็น
อ๋อ
feel ประมาณอย่างเงี้ยเหมือนเฉลิมฉลองอ่ะ
อ่าอ่าอ่า
คือเวลาเรา เราเฉลิมฉลองกันเราอวยพรกันมันจะเป็นช่วงเวลาแห่งความสุขใช่ไหม
อันนี้คือไม่อยากให้ถามเรื่องอื่นเลยใช่ไหมเรื่องเจ้าจากเรื่องเพลง
ไม่อยากให้ยอดวิวเยอะๆไงอยากให้เพลงดังๆไง <laughs> ก็เลย
อืม
อยากคุยเรื่องเพลงเยอะๆนั่นแหละแต่ชอบใช่ไหมเพลงน่ารักไหม
เออ เพลงด
แต่ตั้งใจทำมากๆเราพีคแบบฟินมากๆคือ
ี คือถ้าเธอกินเหล้าเธอจะขอขอให้สุขภาพดีถ้าเธอปลอดภัย
คือจริงๆเราเฉลิมฉลองมันไม่
เออกูไม่ถูกสักอย่างหรอกอะ เออพูดมาไม่ถูกสักอย่างหรอก พูดเองเลย
เฉลิมฉลองมันไม่ต้องเป็นแบบดื่มเหล้าก็ได้ไง
อ๋อแต่ดิ้งดิ้งดิ้งนี่คือเป็น
เด็กชนนมกันคือเป็น drink แบบชนนมชนน้ำผลไม้ก็ได้อะไรก็ได้น้ำเปล่าก็ได้พี่เบิ้ล
อืม เพลงตอนนี้ก็ประมาณหุ้ยดังเลยนะไปดู YouTube ตอนนี้เห็นแล้ว
ใช่ใช่ใช่
สิบล้านยี่สิบล้านแล้วนะ
โหสาธุ
คนคอมเมนต์รัวๆเลย
โอ้ก็ยังดีนะมันจะได้แบบขึ้นไง
เออ เออมีคนคอมเมนต์ด้วยนะอะไรนะพี่
ขึ้นให้คนเห็น
edit จากเสียงห่านมาเลยครับ นั่นนะไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่คอมเมนต์คอมเมนต์ถาม
อุ้ย
เราจะได้ปรับปรุงไงแก้ไขตัวเองไง
อ๋อใช่ใช่ใช่
ดูเสียงไม่มี location เลยนะครับอะไรวะเสียงไม่มีโลเสียงหลงอะไรเสียงหลง
อะไรนะ อ๋อนี่ก็เป็นคน
อ๋อ
create เหมือนกันนะเนี่ยขนาดคอมเมนต์ยัง create เลยอะ
เออเพลงดีแล้วมีคอมเมนต์อะไรดีไม่มา ผมติดภาพบุคลิกนี้มากคือแบบสดใสขี้เล่นเหมือนจะไม่ใช่ปัญญาอ่อนหมายถึงว่า หมายถึงเป็น feel แบบเฮ้ยขี้เล่นฟุ้งและมี
ไม่ได้ว่าแหละเออเนาะเนาะมัน
เอ่อมีมีความเป็น energy สูงมากนี่คือ
อืม
เอฟ ซี มากสายลับจับบ้านเล็กคุณเล่นเป็นเอ่อนางเอกเป็นสาว
น้ำปาน
เออเป็นสาวและพี่ซันนี่สุวรรณเมธันเป็นพระเอก
ใช่ค่ะ ใช่ใช่
และพี่แจ๊ดแล้วก็มีพี่อีกคนหนึ่งอ่ะที่แกตลกอ่ะพี่สาวพี่โอปอเออตอนนั้นคือบุคลิกนี้เลยยัง
พี่โอปอ นี้เลย
จริงเหรอ
จริงก็คือทุกคนที่เจอพีค
พี่ซันนี่คุยด้วยไหม
วิเขาเขาเขาขำนะเขาเขาจริงๆพี่ซันนี่เป็นคนตลกนะพี่ก็หัวเราะเขาตลอดเลยเขายิงมุกคือเราเป็นคนหัวเราะง่ายมากกับพี่เบิ้ลแล้วเวลาเขาพูดอะไร
เอาอย่างให้ในทีวี
<laughs> ก็มันมันไม่ได้ตลก
อ๋อ
<laughs> ไม่ใช่แต่หมายถึงว่าเขาจะแบบเหมือนตั้งใจเล่นมุกอะไรอย่างเงี้ย
ตั้งใจและและและเราก็จะแบบเคลิ้มตามแล้วก็แบบเป็นคนเส้นตื้นด้วย
เออเหมือน ใช่ใช่แล้วก็
แต่ตอนนั้นคือบุคลิกเป็นพี่ที่สดใสแบบนี้แล้ว
เป็นอย่างนั้นเลย
ตอนนั้นอายุเท่าไหร่ตอนนั้นอายุเท่าไหร่
สิบห้า
สิบห้าเป็นนักแสดงตั้งแต่อายุเท่าไหร่แรกๆเข้าวงการเลย
ได้ค่ะใช่ เนี่ยประมาณเนี้ยสิบสี่สิบห้าก็มีเล่นเอ็มวี
เริ่มจากอะไรอะเริ่มจากอะไรก่อน
มีถ่ายโฆษณา มีเล่น เอ็ม วี
อื
ก๋วยเตี๋ยวหน้าใสกับใจสมๆไม่แน่ใจพี่เบิ้ลรู้จักไหมแพนเค้กใช่ค่ะใช่อืม
ม ของของของพี่เคแพนเค้ก จำได้จำได้ครับแล้วก็กลายเป็นคนในวงการบันเทิงนักแสดงภาพยนตร์แล้วก็ต่อยอดมาเป็นละครเป็นโน่นนี่นั่น
ใช่ ซีรีส์อะไรแบบเนี้ย
มีคนเคยคิดและบอกไหมว่าถ้าโตขึ้นไปอย่าร้องเพลงนะ
<laughs> ไม่มีเลยอ่ะมีแต่คนแบบผลักดันเราเนาะ
อ๋อ คืออยากให้เข้าวงการทุกอย่างมารักการร้องเพลงตอนไหนเอา
ก็ตั้งแต่ก่อนที่จะมาเล่นสายลับอ่ะ
ก่อนเลยเหรอเคยร้องให้ใครฟังไหมตอนนั้น
ใช่ ตอนแรกยังไม่มีไม่มีใครฟังไงก็เลยยังไม่มีใครรู้จริงๆก่อนที่จะมาเป็นนักแสดงอะอยากเป็นนักร้องนะพี่เบิร์นอยากเป็น
อันดับหนึ่งคือนักร้องก่อนเลยนี่อย่างโชคดีเพราะว่านี่ได้เป็นนักร้องก่อนมาเป็นนักแสดง
เอออยากเป็นนักร้อง แล้วอยากเป็นอะไรคะ
อยากเป็นนักร้องเหมือนกัน
เออ
ถ้าบอกว่าฉีกอยากเป็นอบตมันก็จะยากเพราะมันคนละอย่างความฝันมันสองอย่างไง
อ่ะอ่ะเป็นเป็นนักร้องพี่เบิร์นมีพรสวรรค์ไงแต่พีคอ่ะไม่มีไม่
ครับ มีพรนรก ในการร้องเพลง
จริงแต่ว่าเนี่ยกว่าจะขึ้นมาจากจุดนั้นมาถึงวันเนี้ยเราภูมิใจนะ
ครับ ตอนนี้ชีวิตก็ happy เหมือนในเพลงเลยเป็นตัวของตัวเอง
happy ใช่คือยังยังเล่าเล่าเล่าต่อได้ไหมย้อนกลับไปเมื่อกี้อ๋อไม่ต้องเล่าเนาะอ่ะเปลี่ยนเปลี่ยนเรื่องเลยเอาไม่อยากฟังละโอเค
ไม่ไม่ให้เล่าต่อแล้วไปเปลี่ยนเรื่องจะจะเปลี่ยนเรื่องแล้วจะเปลี่ยนเรื่องแล้ว ไม่อยากฟังแล้วพอ
ได้ได้คุยทีแบบเป็นหย่อมหย่อมไป
เออ พอแล้วมันต้องเอาทุกเรื่องมารวมกัน
เออเอาทุกเรื่องโอเคโอเค
รายการนี้เน้นเน้นยำ
เน้นยำใช่ไหม
เราเราจะดูที่แขกด้วยว่าแขกควรจะพูดยาวหรือน้อย งั้นเท่ากับว่าณตอนนี้คอนเสิร์ตใหญ่เนี่ยมันไม่ไกลเกินเอื้อม
โอ้
คิดไหมว่าถ้ามีคอนเสิร์ตอยากจะตั้งชื่อว่าอะไร
พี่สยามมาแล้วจ้า
กูคนหนึ่งอะไม่มา คือหมายถึงว่าแบบอารมณ์ความความตลกไงความตลกของเราอะ energy อะเราจะตั้งชื่อให้มันน่ารักยังไงเหมือนคุณตั้งรายการชื่อว่าอะไร
เอ่อซิงไมซิส
เห็นไหมซิงไม่ซีด
อ๋อพี่เบิ้ลเคยมีคอนเสิร์ตใหญ่ยังคะ
คาซีสอย่างเงี้ย อย่าง
แล้วเคยคิดถึงชื่อคอนเสิร์ตตัวเองยัง
เคย
ชื่อว่าอะไร
เบิ้ลมาแล้วนะ
อ้าวคล้ายๆกันเลยนี่
ไม่คล้ายนะกับจ้าคนละอย่างกัน
<laughs>
คนละอย่างกัน
โอเคโอเค
มีข่าวหนึ่งว่าคุณมีความฝันในการร้องเพลงก็จริงแต่ป๊าป๊าคุณไม่ชอบให้คุณร้องเพลงเลยเพราะอะไรอ่ะเพราะเสียงหรือว่าเพราะอยากให้ลูกเป็นดาราหรือเพราะเขารำคาญอะไรอย่างเงี้ย
คือคนที่ได้ยินพีคร้องเพลงก่อนที่จะเป็นคนอื่นคือป๊าป๊า เคยแบบว่าไปงานวันเกิดเพื่อนป๊าป๊าอะไรเงี้ยค่ะแล้วป๊าป๊าเขาก็คงไม่เคยได้ยินพีคแบบร้องเพลงในที่สาธารณะเท่าไหร่วันนั้นก็ร้องงานวันเกิดเพื่อนป๊าป๊า
อืม
<laughs> พอร้องเสร็จปุ๊บ ที่หลังไม่ต้องร้องแล้วนะลูก <laughs> คือแบบร้องแบบร้องร้องเพี้ยนอ่ะ
อุ้ยป๊าป๊าทำไมหักหน้าลูกอ่ะ
เขาเป็นคนพูดตรงไงแต่ว่าพูดกับพีคนะแต่เขาไม่ใช่เขาพูดจริง
แต่เขาก็พูดจริงเขาก็พูดจริงนะ แต่เราฟังไหม
ก็เลยหลังจากนั้นก็มีไปไปเรียนบ้างป๊าป๊าก็พาไปเรียน
คือเราเราไม่เราไม่ย่อท้อต่อคำพูดของป๊าป๊าเราไปเรียนต่อเพื่อจะพัฒนาตัวเอง
ใช่ก็ไปป๊าป๊าพาไปเรียนพาไปเรียนสองครั้งแล้วเราก็รู้สึกเหมือนเราตามเพื่อนคนอื่นไม่ทันอ่ะตอนนั้นไม่ได้เรียนเป็นเป็นแบบ
แล้วป๊าป๊าก็บอกว่า ตอนนั้นอายุอะไรอะครับ
น่าจะสิบสองสิบสามสิบสี่พี่จำไม่น่าจำไม่ได้นะ
อืมคือก็คือเสียงสไตล์นี้ตั้งแต่เด็กเลย
สไตล์นี้เลย
อื
คือแบบสไตล์นี้เลยแล้วก็
ม
แล้วเหมือนเวลาแบบสอนอะไรเราเราเราไม่เข้าใจอ่ะ
อืม
เออเราตอนนั้นด้านได้ไปเป็นนักแสดงก่อน
โชคดีนะโชคดีนะ
โชคดี
ไม่ตลกนะโชคดีนะ
โชคดีเหรอโชคดีเออ
ก็โชคดีไงบางบางทีอย่างผมนะถ้าไม่ได้เป็นนักร้องก่อนก็ก็ก็คงไม่ได้เป็นนักแสดงอ่ะแต่พี่เก่งทั้งสองอย่างไง
อืม โอ
พี่เก่งทั้งร้องเพลงทั้งแสดงไง
้ แต่จริงๆพี่ว่าพี่แสดงไม่เก่งอ่ะพี่รู้สึกว่าหรอ
เก่งเก่ง มันมีความเป็นธรรมชาติในตัวคนที่ที่ที่สมมติว่าถ้าถ้าถ้าคนต้องการ
<laughs> หรอ
character เนี่ยคือต้องเป็นพีคอ่ะ
หรอ
ถ้าบทนี้ต้องเป็นพีคอะไรอย่างเงี้ยแล้วไม่คิดว่าแบบวันนึงพี่จะอยู่ได้นานถึงสี่สิบอ่ะ มันเป็นอะไรที่ยาวนานมากๆอ่ะ
เออ สี่สิบปีในวงการเลยเหรออู้ถึงยัง
ตอนนี้พี่เท่าไหร่นะ
เอ้ยใกล้แล้วนะอีกสองปีก็ครบสี่สิบปีในวงการแล้วนะตอนนี้สี่สิบแปด
อ่ะพี่พีคก็อายุสามสิบหกในวงการก็คือผ่านทุกอย่างมามากมากมายปัจจุบันนี้มันมีข่าวเรื่องแบบความรักของคนในวงการบันเทิง
ค่ะ อืม อืม
มันมีทั้งแบบอยู่ดีดูอบอุ่นจังเลยอ่ะแล้วอยู่ดีก็มีข่าวเลิกลากันเนี่ย
อืม อืม
นิยามความรักของพี่พีคอะเป็นยังไงในวงการบันเทิงหรืออันนี้ผมไม่ได้ต้องการให้แบบสืบความเล่าสามความเรื่องเก่าๆแต่หมายถึงว่าให้เป็นข้อคิดกับเด็ก
ความรักของพี่คือพีครักพี่ก็อยากจะ ดูแลคนที่พีครักให้ดีที่สุด ให้เขามีความสุขที่สุดอยากจะดูแลเขาให้เขาอยู่กับเราไปนานๆให้เขามีสุขภาพร่างกายแข็งแรง
ๆอืม
Be
เข้าเพลงอีกแล้วผมจะเข้าเพลงตัวเองอีกแล้ว
be be healthy be healthy be happy go lucky คือจริงๆคือคำนี้มันเป็นคำที่เราใช้ตั้งแต่เด็กจริงๆนะคือแบบถ้าเรา
อืม
happy เราก็จะมีแต่แบบสิ่งดีๆเรื่องดี
อืมแล้วแล้วแล้วถ้าเกิดว่าเราเห็นข่าวแบบมีคนเลิกกันในวงการบันเทิงแล้วมันมีคนคอมเมนต์บอกว่า
ๆอืม
เข้าข้างคนนี้บ้างเข้าข้างผู้หญิงผู้ชายบ้างแล้วมีคอมเมนต์บางคอมเมนต์เขาอาจจะเข้าใจแล้วพิมพ์ว่า
อืม
เราไม่รู้กับเรื่องของคนสองคนหรอกว่าเขาเลิกกันเพราะอะไรอย่างนี้เราเราเห็นด้วยไหมกับตรงเนี้ยเรารู้สึกยังไง
อืม จริงๆนะเรื่องสองคนเราไม่ไม่เราไม่รู้จริงๆอะเพราะมันเป็นเรื่องของเขามันไม่ใช่เรื่องของเรา
เราไม่ควรจะเสือก
<laughs> ก็คือพี่คิดว่าเวลาคนเราเลิกกันคงไม่มีใครอยากจะแบบให้ความสัมพันธ์มันจบหรอก
เออ
แต่เขาก็คงมีเหตุผลของเขาซึ่งเราไม่รู้ไง
อืม ตอนนี้ฐานะพี่พีคคือมีคนคุยมีแฟนแล้ว
มีแฟน
เคยมีแพลนจะแต่งงานหรือยังครับแบบ จะแบบจะมีเพลง
มีก็มีมี
มีแล้วเคยอยากมีลูกไหมอยากมีลูกไหม
ใช่ อยากอยากค่ะอยากมีลูก
อยากมีลูกตอนอายุเท่าไหร่ครับสรุปแล้วถ้าแต่ง
ไม่บอกได้ไหม
ไม่บอกก็ได้
เออ <laughs>
อ่ะงั้นงั้นไม่บอกเรื่องแต่งงานอยากมีลูกตอนอายุเท่าไหร่
อยากทำเพลง ให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้เพราะว่าก็นึกภาพอยู่ว่า ไม่ถ้าเกิดว่าเราเลี้ยงลูกอ่ะเราเราก็จะไปเดินสายไม่ได้ก็จะแบบโฟกัสอยากจะโฟกัสที่ลูกใช่ไหม
อืม ถ้าตอนนี้มีคนมาวางเงินให้ สิบล้านบาทฉันจะให้คุณเป็นนักแสดงต่างประเทศฮอลลีวูดแต่คุณเลิกทำเพลงได้ไหมฉันอยากให้ได้คุณไปเป็นนักแสดงของฉันกับเฮ้ยผมมีเพลงให้คุณสิบเพลงอ่ะชีวิตหน้าถ้าคุณร้องเพลงผมมันอาจจะมีเพลงสักเพลงนึงต้องดังคุณจะเลือกอะไร
อืม อืม เป็นนักแสดงไม่เพราะว่าพีคมีเพลงของพีคอ่ะสี่เพลงแล้วแล้วก็บวกหนึ่ง <laughs> ก็คือ
มึงต้องการเงินสิบล้าน
<laughs> ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่เขาเอาเพลงมาให้พีคสิบเพลง
เออ เออเออ
สิบเพลงมันเยอะไปอ่ะหมายถึงว่าค่อยๆทำไปมันสนุกกว่าแล้วก็อยากทำเองอ่ะ
แต่ก็คือไม่ต้องการเงินเงินไม่เอาก็ได้
แต่ถ้าเกิดว่าเป็นนักแสดงไปฮอลลีวูดเลยก็ไม่เคยไปถือว่ามันก็เป็นเรื่องใหม่อ่ะแล้วก็ผลตอบแทนก็ดี
ผมว่าแม่งพี่ที่ชนะผมอยู่ตอนเนี้ยพี่กำลัง <laughs> พี่กวนตีนผมปะเนี่ย <laughs> ฮะมึงไอ้อามเข้าแต่เรื่องเพลงแล้วก็เรื่องแบบพอพูดเข้าเรื่องเพลงให้ไม่เอา
อ้าวก็พูดความจริงอ่ะอ้าว
<laughs> อ่า
คือพูดจริงๆ
ได้ยินข่าวว่าช่วงนี้เป็นศิลปินเต็มตัวมีคนมาเซ็นสัญญาแล้วดีเนาะใครมันเป็นคนตาดีขนาดนั้นน่ะ
Daddy จี๊บแห่งบ้าน Love East ค่ะ
พี่เขาเป็นคนที่ create มาก
ใช่เป็นให้โอกาส
คิดว่าเขาเห็นอะไรในตัวเราเขาก็ถึงแบบเซ็นสัญญากับเรา
Daddy จี๊บเขาอยากจะให้พี่ได้ร้องเพลงอย่างมีความสุขคือ Daddy จี๊บเห็นว่าพี่ร้องเพลงแล้วพี่มีความสุขเขาก็เลยให้โอกาสนี้กับพีคมา
อืม คือการเซ็นสัญญาปุ๊บก็คือได้เห็นเราร้องเพลงมีความสุข
จริงๆ
คือตอนที่ยังไม่เซ็นมันไม่มีความสุขหรือยังไงตอนตอน
<laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่เขาเห็นมาก่อนหน้านี้แล้วแล้วพอพอมีแบบพี่ๆนักข่าวมาถามพี่ว่าแบบชอบร้องเพลงขนาดนี้อะไรเงี้ยไม่อยากมีซิงเกิลเป็นของตัวเองหรอ
อ๋อ อ๋อ
แล้วตอนแรกพี่ไม่เคยคิดเลยพี่มดไม่เคยคิดไม่เคยคิดเลยอ่ะ
Love is ค่ายดังนะ
ใช่
ก็เลยไม่คิดว่าเขาจะมาเซ็นเราได้ยังไงไงตอนแรกคือตกใจว่ามันจะมาเจอกันได้ยังไงประจวบเหมาะมาเจอกันได้ไงอะไรเงี้ยตกใจไง
ใช่ Daddy ก็เป็นผู้ใหญ่ใจดีของพีคที่ให้โอกาสพีค
อืม ก็คือตั้งแต่ก่อนยังไม่ทำเพลงเลย
ใช่ค่ะ
จนมาทำเพลงซิงเกิลสองดิ้งนี่แดงดัง
อันเนี้ยสี่แล้วค่ะ
สี่แล้วเพลงเพลงแรกเพลงอะไรครับ
เพลงแรกคีย์ใจ
ร้องให้ฟังหน่อยไหมตอนนุก
ได้เปิดให้ฟังไหม
ร้อง
อยากเปิดให้ฟังด้วยอ่ะ
ไม่ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องขอเถอะขอเถอะขอเถอะพี่พีทผมขอพี่ขอเถอะ
เปิดไปด้วยร้องไปด้วยได้ปะ
อ่าโอเคโอเค
ไม่ใช่พี่อยากให้พี่เบิร์ดฟังดนตรีด้วยดนตรีของพี่มันดีอ่ะ
ที่หลังพาไปรายการไม่หมดหนี้นะไปคุยกับสุนารีไปคุยกับ
ไม่ใช่คือเพลงเพลงแรกของพี่ก็ดนตรีดีมากแล้วอ่ะ
เออ อันนี้ยอดวิวเยอะไหม
สองล้านมั้งคะ
เยอะนะทุกวันนี้ยังเยอะ
ผ้านวมในวันที่หนาวเธอคือท้องฟ้าเพลงนี้สองศูนย์สองสองค่ะใช่
อันนี้กี่ปีแล้วครับ เพลงสองเพลงสองเพลงอะไรเพลงสอง
เพลงที่สองพอได้แล้วค่ะซิส
เออใช่พอแล้วนะจริงๆจริงๆเราน่าจะน่าจะเอาเพลงนี้มาสอนตัวเองแต่เพลงสองแล้วนะ <laughs> จริงๆแล้วน่าจะเปิดแล้วฟังแล้วก็สอนตัวเองไปเรื่อย
อ่ะเพลงที่สองอยากฟังเพลงที่สองไหม
ๆอืมอันนี้กำลังบอกเพื่อน
ซิส Sis หยุดคิดถึงคนใจร้ายเคยฟังปะ
อันนี้สมมตินะอันนี้สมมตินะผมเป็นเพื่อนที่กำลังอกหักนะอ่ะเราเราซ้อมลองซ้อมพี่เป็นพี่เป็นคนแบบมาปลอบอ่ะผมเป็นคนอกหัก
ได้ บอกตัวเองต้องพอแล้ว กี่รอบแล้วที่พัง
ความรู้สึกเพื่อน
ตื่นได้แล้วค่ะ ซิส
ถ้าเป็นผมผมจะรู้สึกว่าแบบกำลังร้องไห้คิดถึงแฟนเก่าอยู่
เออ
ผมจะแบบหันมาพออะไร กูซ้อมพวกมึงเนี่ยอะไรอย่างเงี้ย
นี่ไงเขาก็จะเปลี่ยนเรื่องเศร้าจากเรื่องนั้นเลย
คือแบบเสียงนะพอแบบเสียงนะคอม
ออกมาเลยใช่ไหมก็ออกจากเรื่องนั้นเลยนะ มาเศร้าตรงนี้ไง
อ๋อ
มาใส่เราอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
มาใส่เราแทน
อ่ะแล้วลืมเศร้าปะล่ะ
เออมันดูรำคาญอะไรเงี้ยดูแบบงุนหงิดดูแบบเหมือนนาฬิกาปลุกอ่ะมันแบบเหมือนอยากปิดเลยก็หาหาที่รูดไม่เจอแล้วมันก็ปลุกอีกรอบนึงอ่ะ
เออ เออ นั่นแหละอยากปลอบเขา
แต่ดีแต่ดีแต่ดีเป็นคนพัฒนานะเพลงสองก็เสียงดีขึ้นนะเอาเพลงสามมา
อยากปลอบเขา อืม ปักตะกร้า
ปักครับปักครับปักตะกร้า TikTok ดังๆน่ะ
ใช่พี่เบิร์ดพี่ได้ยินใช่ปะ
ไม่ TikTok ไม่ได้จ้างทำใช่ไหมเพลงเนี้ย
ไม่ค่ะเป็นแบบออร์แกนิก
อยากทำเอง
ปักตะปักตะกร้าปักตะปักตะกร้ากาชาหมดอดนะคะปักตะกร้าตะกร้าตะกร้า <laughs>
การเดินทางของผู้หญิงคนนี้ในเส้นทางของการร้องเพลงไม่ธรรมดานะอันนี้อาจจะดูตลกตลกเวแบบที่จริงเหมือนแกล้งแกคือเรารู้รู้ว่าจะแกล้งแบบไหนไงแต่ในความเป็นจริงเขามีการพัฒนาทุกเพลงเลยนะ
อื
แล้วเพลงนี้ควรจะเป็นเพลงที่แบบควรจะมีคนสนใจ
ม ปักตะกร้าใช่ไหมทุกเพลงเลย
ใช่ อันนี้คือเติมไฟกัน
วันหนึ่ง วันหนึ่ง
จากวันหนึ่ง
สักวันหนึ่ง
เราจะเห็นคอนเสิร์ตที่ชื่อว่า
พี่สยามาแล้วจ้า <laughs> ยังไม่ได้คิดยังไม่ได้ยังไม่ยังจริงยังไม่เคยคิดด้วยนะแต่ว่าพอเจอหลายๆคน
แต่ และและมันมัน flow มัน flow ทุกเพลงเอาเอาเอาความเป็นจริงคือมัน flow ทุกเพลงแล้วถึงเขาจะร้องสดแบบเสียงอาจจะดูแตกต่างจาก
อ่า
master แต่ว่า
ก็ถึงเปิดให้ฟังไงเพราะว่าอยากให้รู้สึกรู้สึกแบบ
อ่า อืม
รู้สึกว่าเพลงนี้นะกลัวแบบเข้าใจผิดว่าพี่ร้องเพลงอะไรนะอะไรเงี้ยเดี๋ยวพี่เบิ้ลแบบไม่เข้าใจการสื่อสาร
คนอื่นร้อง อันนี้คือ พอพี่เปิดปุ๊บแล้วพี่ร้องสดให้ฟังปุ๊บ
ค่ะ
นึกภาพไปถึงตอนเขา mix เลยแบบ
อุ้ยแต่เขาบอกว่าเพลงอวยพรอ่ะมีแป๊บเดียวนะเพราะตอนที่ร้องอ่ะค่อนข้างตรงเยอะ
อืม
แล้วมีงานจ้างเลยด้วยนะ
คอนเสิร์ต
มีงานจ้าง
อียะที่ไหน
มีงานจ้างไปแล้ว
เอาเอาความเป็นจริงพูดให้ฟังเลยที่ไหน
จริงๆคือปีที่แล้วหลังจากที่เราถ่ายรายการซิงเมซิใช่ป่ะพี่เบิ้ลพี่มีงานจ้างตอนเดือนกันยาแล้วแบบมันดีมากพี่รู้สึกว่าแบบ
อืมอืม ไปปุ๊บคนร้องเพลงเราได้ทุกเพลง
คือคนสนุกกับพี่แล้วเออประมาณคือร้องเพลงได้ทุกเพลงเราเอาเพลงเราไปร้องสองเพลงเขาร้องได้
แต่แต่เขาร้องเพลงอื่น
เขา <laughs> เขาเขาร้องตามเพลงอื่นไม่แต่ว่าปัตตะก้าเขาร้องแล้วก็คือเขาจอยกับพี่มากเลยอ่ะ
คือเรามีความสุข
พี่มีความสุขมากเลยนะ
เหมือน respect แล้วกับสิ่งที่เรากำลังจะทำอยู่มันเฮ้ยเขา respect ตามเราอะอะไรอย่างงี้นึกออกปะ
คือพี่ดีใจมากที่ทำให้เขามีความสุขอ่ะเหมือนเขา
มันไม่ถูกที่ผมพูดเมื่อกี้มันไม่ถูกเลยไงแค่แบบผมพูดมันคล้ายคล้ายก็ได้
ขยายต่อเลยไงคือเหมือนพี่เบิ้ลน่ะพูดไม่พี่เบิ้ลไม่เคยพูดผิดเลยแต่ว่าพี่แค่ขยายต่อจากสิ่งที่พี่เบิ้ลพูดมันเหลือตีปิงตีปิงปองไงตีมาตีกลับตีมาตีกลับนึกออกปะ
เออ ที่หลังมึง video call มาหากูก็ได้นะ จริงๆพี่ตู่ มึงไม่ต้องมานั่งคุยเรื่องเพลงเขาก็คุยกูเขาคุยเรื่องนี้อยู่แล้ว
จริง ไม่พี่เบิ้ลนั่นแหละเราก็ happy ไงเราก็
อืมผมก็ happy happy ตามคุณเลยทุกวันนี้คือแบบเห็นคุณทำเพลงทำเพลงก็ดีใจเนี่ยนี่ที่เรานั่งคุยกันเนี่ยประโยชน์ทั้งนั้น
อืม ใช่จริง
มันเป็นประโยชน์ตรงที่ว่าคนไหนที่สู้ชีวิตอยู่
ๆอืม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 
เนี่ยเพลงคุณผมรู้นะถ้าผมเปิดนะสุนามีตาที่แกเป็นอัมพาตนอนดิ้น ลุกมาเดินได้เลยแบบปิดให้กูเลย
เนี่ยเห็นปะ
ปิด ปิดเพลงให้กูหน่อย
เห็นปะ
คืออยากลุกอ่ะ
มันเป็นแบบแรงขับเคลื่อนอะ
ใช่แค่ขับเคลื่อนทางสติปัญญาของเรา
ถ้าเกิดเขาลุกขึ้นมาได้จริงๆนะพี่
มีธุระต่อไหมเนี่ยวันนี้
มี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 นัดมีนัด
มีกี่มีกี่โมง
ให้ไปเลยไหม ไปเลยได้ไปเลยได้
อ่ะตอนนี้ก็ถือว่าความรักอะไรทุกอย่างก็สีชมพู
มี
การงานการแส่ดงเราก็จะเลือกแค่แบบว่าพีคอยากทำจริงๆแล้วพีครู้สึกว่าบทนั้นพีคอยากเล่นก็จะมีโอกาสรับเพราะว่าคือเข้าใจเนาะเวลาเล่นละครเล่นซีรีส์มันต้องใช้เวลากับตรงนั้นเป็นหลายๆเดือนอืม
ใช อืม จริงคนที่ถ่ายถ่ายละครก็ค่อนข้างเหนื่อยใช่ใช่ใช่
จะรู้เขาจะรู้จะเหนื่อยแต่พอมันมีโอกาสได้แบบได้ใช้คำว่าอะไรแบบ mindset บางอย่างที่เราได้แบบไม่ได้อยู่ในกรอบว่าเฮ้ยฉันต้องตื่นไปถ่ายละครวันนี้แล้วกลับมาทำเพลงในสัปดาห์ที่มันรู้สึกไม่ได้เครียดในช่วงนี้คือโอเคใช่ไหมครับคือโอเคมากๆกับการทำเพลง
อืม ใช่เพราะ
จะมีเพลงห้าไปหกเพลงเจ็ดไปเรื่อยๆอื
ใช่ค่ะ อ
มทุกคนก็
ื ม
ก็ให้ เอฟ ซี ทุกคนทนฟังเนาะเพราะว่า คือการที่เขามีความฝันมันไม่ใช่เรื่องที่ผิดเป็นไม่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 แบบรอฟังให้ทุกคนรอฟัง
<chuckles> อืม ใช่
สิ่งดีๆจากคุณพีคนะครับเพราะว่าเป็นสิ่งที่หนึ่งเป็นเป็นการต่อยอดอาชีพจากนักแสดงสู่คำว่าศิลปิน
เออ
ดาวดังในอนาคตที่แซงทางโค้งมาตลอด
อืม อืม
ถ้าเป็นคำคมเกี่ยวกับลูกพีชเกี่ยวกับการสู้ชีวิต
ค่ะ
เอฟ ซี อยากฟังคุณจะพูดว่า
ทำวันนี้ให้ดีที่สุดค่ะ <chuckles> จริงๆเราทำทุกวันให้ดีที่สุด
อ่ะเห็นโทรศัพท์คุณเขียนคำว่าสติไว้คือทำไมต้องตั้งคำว่าสติไว้ในหน้าจอโทรศัพท์
อ๋อเห็นไหมคะ
แต่งหน้าศพอะไรด้วยได้หมดสติ
<chuckles>
สติสตังคืออะไรทำไมถึงมีนี่ผมสังเกตเห็นหลายครั้งไม่ถ่ายรายการกับเขาเนี่ยเขียนคำว่าสติกับสตังไว้ทำไมอ่ะ
อืม ก็เพราะว่าตอนเด็กๆอย่างเงี้ยเราชอบซ่าชอบแบบ สติหายบ่อย
ไม่มีสติ
ก็จะเตือนตัวเองก็อะไรที่ทำให้เราแบบเห็นตลอดเราถือโทรศัพท์ใช่ไหม
ว่าต้องมีสตินะ อันนี้คือเรามีแล้วใช่ไหม
มีแล้วเนี่ยมีมากตอนนี้มีมากแต่เด็กๆอาจจะไม่ได้มีมากเท่านี้ในบางครั้ง
คือเตือนว่าคืออย่างน้อยถ้าฉันหลุดฉันก็ดูโทรศัพท์ฉันสตินะสตินะ
สติได้ได้อ่านอ่ะได้พูดออกมา
สตินะให้พี่สตินะ
ใช่มีสติเออ
อุ้ยดีว่ะ mindset ดีมากและสตังสตังคือเงิน
ใช่ถ้าเกิดมีสติก็ต้องมีสตางค์ด้วย
ก็คือก็คือหมายถึงว่าเรากำลังจะสอนตัวเองว่าเฮ้ยฉันต้องมีสตินะ
<chuckles> แล้วก็ขยัน
ฉันจะฉันก็ต้องเป็นผู้หญิงที่มีสติและมีสมาธิ
ใช
ฉันต้องเป็นคนที่ข่ยันและมีเงินมีทอง
ใช
ถ้าวันนึงใคร่จะเข้ามาหาฉันในหัวใจฉันฉันไม่ต้องการคนรวยแล้วนะใช่ไหมเพราะฉัน
เพราะเรามีสตางค์
มีสตังค์แล้ว
ใช่
สเปคก็คือไม่ใช่คนรวยสิใช่ไหม
ใช่มีสติ
เป็นคนที่อยู่และสบายใจ ทุกวันนี้ก็เจอแล้ว
มีมีคนมีสเปคเป็นคนรวยเหรอ
มันก็มีบางคนก็แบบรวยแล้วก็แบบเออแบบรวยแล้วหล่อด้วยเท่ด้วย
อืม
แล้วก็แบบนิสัยดีสติดีด้วยอย่างเงี้ยแต่แบบอาจจะหายากหน่อยในโลกใบนี้
อืม อืม แต่ ถ้าเกิดเรามีสติมีสตางค์เราอาจจะเลี้ยงเขาก็ได้นะ
อื
ก็ก็จะเป็นความภูมิใจอีกอย่างหนึ่ง
ม ก็คือคุณไม่ต้องมาเลี้ยงฉันฉันมีสติกับสตังค์จะเลี้ยงคุณได้
อืม ใช
อ่าเท่
เท่ไหม เออ
ดีเลยนะเนี่ย <laughs> โอเคทุกอย่างก็ผ่านไปได้ดีนะครับ
<laughs>
ท่านผู้ชมครับนี่เป็นอีกหนึ่งคนที่ต้องบอกว่าเป็นบุคลากรสำคัญในวงการบันเทิงมากๆครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการแสดงเรื่องที่ไปที่มาในชีวิตการต่อสู้ความรักในหน้าที่การงานและจนมาถึงปัจจุบันครับเธอคือหนึ่งใน
ค่ะ โอ้โห อืม
star influ ที่มาอยู่ในด้านของเสียงเพลงด้าน music เพลงและเป็นเจ้าของรายการ
อืม สิ่งไหมซิส
Sing My Seed ใครไปที่นั่นนะครับจากเคยร้องเพลงดีๆสมาธิหลุดหมด ที่สำคัญครับวันนี้เธอมารายการผมครับเป็นรายการที่แปลกใหม่เคยสัมภาษณ์คนให้ร้องไห้ก็สัมภาษณ์มาแล้ว
อืม
สัมภาษณ์คนให้ได้งานก็สัมภาษณ์มาแล้วปีนี้เธอมาสัมภาษณ์ให้ตัวเองมีงานครับเธอคือหนึ่งในซุปเปอร์สตาร์ที่จะปล่อยเพลงชื่อว่า
อวยพรค่ะ
อีกรอบหนึ่งครับมา
อวยพรค่ะ
อีกรอบหนึ่งร้องให้ฟังหน่อย
ริงดีแดงรังริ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 งดีแดงดัง
ร้องต่อไปเลย
ริงดีแดงดังริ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 งไปด้วยกัน
ดีมากร้องไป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  เอาร้องไปร้องไปร้องร้องอีก
ริงดีแดงดังริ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 งแดงดัง
เออรายการทุกคนนะ ฝากเพลงเขาด้วยนะเขาจะปล่อยเมษาเนี่ยน้องร้องอีกรอบอีกรอบนึงไปไปเอาเอาเต็มเอาเต็มที่หมดเลยช่วงสามนาทีเลยเต็มที่เลย
มีเงินแต่ทุกวันตลอดปี
โปรโมทเพลงเต็มที่
เชียร์กันวันนี้ไม่ลลีบี
เต็มที่ไปเลยช่วงนี้
ในช่องพิกษยานะคะ
ไม่มีสินค้าอะไรนอกจากโปรโมทติดต่องานติดต่องานตรงไหน
ค่าย Love Is เลยค่ะ
แล้วก็เพลง
อวยพรค่ะ
อวยพร
ในช่องพิกษยาตรงนี้นะคะ
ดิ้งดิ้งแดงด้าพวกเราไปเต้นปะ